ได้ยังไง ได้ยัง ได้ รอ รอ ไข่ต้มได้ เอาหยิบเลย ได้เลย
ใหญ่เลยนะครับ วันนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ ทั้งไก่ย่างนะครับ มีเฉาก๊วยนะครับ วันนี้มีขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ วันนี้จัดให้บริการเต็มที่นะครับ มีกล้วยหนีบด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากรุ่นพี่ศิษย์เก่าแม่โจ้นะครับ น้องๆที่ได้ยินเสียงนี้ก็ขอเชิญเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างลูก
สบายครับ
ช่วยยกหน่อยไหม ยกไปฝั่งโน้น
แคบหมูกับขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวกันจีนนะครับ ผลิตภัณฑ์จาก KC นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับ เรียนเชิญน้องๆทางนี้ได้นะครับ ก็มีข้าวโพดอบเนยนะครับ มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง ทางนี้เลยครับ มีไข่ต้มนะครับ ข้าวเหนียว น้ำพริกหนุ่มนะครับ เชิญทางนี้เลยนะครับ มีไข่ต้ม มีไก่ย่างจาก CPF นะครับ สาขาแม่โจ้นะครับ ไอศกรีมเย็นๆนะครับ
มาได้นะครับ ว่าตอนนี้เข้ามาถึงกี่คนแล้วเนาะ
ลองเชิญทางนี้เลยนะครับ มีไก่ย่างจาก CPF ด้วยนะครับ มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพ
เป็นอย่างสูงนะครับ ที่มอบผลิตภัณฑ์ KC มาสนับสนุนน้องๆ แม่โจ้รุ่น 90 นะครับ
เป็นมอเตอร์นะครับ ลองขี่ลองขับลองได้นะครับ เชิญทางนี้เลยนะครับ น้องๆที่เพิ่งมาถึงนะครับ เชิญทางนี้ได้เลยนะครับน้องๆที่เพิ่งมาถึงนะครับให้บริการน้องๆนะครับฟรีนะครับตอนเที่ยงตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่ายเรานะครับ อุ่นแม่โจ้เปิดมาให้บริการในวันนี้นะครับ ก็มีอาหารหลากหลายให้เลือกกินนะครับ ก็เรียนเชิญน้องๆมาทางนี้ได้ครับ เป็นแท่งมาแล้วครับเป็นแท่งครับขนมจีนนะครับเชิญทางนี้เลยครับ เจริญมวยตู้เจริญมวยตู้
กินน้ำเงี้ยวร้านนี้หน้าเหี่ยวทุกคน
น้องๆทุกคนนะครับ ซึ่งครัวอุ่นของเรานี้นะครับตั้งอยู่ที่หลังโรงเทิดนะครับ หรือว่าหลังโรงอาหารนะครับ โดยที่เราเปิดให้บริการให้กับน้องๆตั้งแต่เวลา 11 โมงนะครับไปจนถึงเวลาบ่าย 2 โมงเพื่อให้น้องๆมารับประทานอาหารฟรีที่ครัวอิ่มอุ่นโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย สักบาทนะครับ นะครับ เรายังมีนะครับข้าวโพดขึ้นเมือยนะครับข้าวโพดขึ้นเมือยนะครับเชิญน้องๆทุกคนมาทางนี้ได้นะครับ ไก่ต้มครับไก่ต้มนะครับไก่ต้มข้าวเหนียวครับเชิญทางนี้ได้นะครับจากครัวอิ่มอุ่น
เชิญมาทดลองขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ฟรีนะครับ สัมผัสนวัตกรรม
วิดีโอขอบคุณซันสวีทขอบคุณดรองอาจมากๆนะครับ โอกาสหน้าสนับสนุนครัวอิ่มอุ่นเพิ่มขึ้นนะครับ ขอให้ธุรกิจคุณองอาจจง เจริญรุ่งเรืองเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ